ครับสวัสดีครับช่องตาหลวยพาเพลินครับ มื้อนี้ อยู่ที่โคกหนองนาของตาหลวยครับ ก็อยู่ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ครับมื้อนี้ กับบรรยากาศตอนประมาณสัก3 โมง9 โมงเช้าเนาะครับหลังจากที่เข้าดาวเมื่อคืนครับ นี่แหละครับ ที่โคกหนองนาตาหลวยมีบันไดลง น้ำ นะครับลงสระน้ำนะครับ ครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสได้ต้อนรับลุงโจครับ ท่านพาณิชย์จังหวัด กับหนองคายล่าสุดเพิ่นประจำอยู่หนองคายนะครับแล้วก็เกษียณ ราชการนะครับสวัสดีครับลุงโจครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ดีใจหลายครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
มา เยี่ยม น้องเห็นน้องเขา มีสวนสวยงามนะครับ มีสวนสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับผู้ใดกะเชิญนะครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิมาเปิด เป็นรีสอร์ทเป็นร้านอาหารต่อไปนะครับ
ครับมีหยังคืบหน้าก็จังว่ากันครับ
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงของโคกหนองนาก็อย่าลืมครับช่องตาหลวยพาเพลินก็ ติดตามแน่เด้อครับนี่แหละครับโอ้ยคุณนะครับภรรยาของเพิ่นนะครับของลุงโจนะครับท่าน
คุณครูสายฝนโรงเรียนบ้านหมักแข้งอุดรธานีครับ
พาณิชย์ ครับ ตำแหน่งเพิ่นคือ
ครูชำนาญการพิเศษ
ครับ โรงเรียนห้วยหมากแข้งอุดรธานีเนาะครับ
โรงเรียนบ้านหมักแข้งครับ
อ๋อ ห้วยหมากแข้ง
บ้าน
บ้านหมากแข้งครับครับ ครับตอนได้ก็ได้ถือมาโอกาสมาเยี่ยมน้องนะครับได้ยิน ข่าวว่ามาเฮ็ดโคกหนองนา สวยงามอยาก มาเที่ยวนะครับ ก็มีโอกาสได้ก็ได้มาแล้วครับมื้อนี้
เอาทำท่าเป่าแค่ได้ไหมล่ะ
ครับปูนไปกับหมอลำหมอแคน ทั้งเป็นหมอแคนทั้งเป็นหมอลำครับ ได้พาคุณนายเพิ่นได้ไป พายเรือ <laughs> เดี๋ยวครับผมจะซุ่มเข้าไปใกล้ๆครับ เมื่อไรครับ ติดกับเกาะกลาง ครับ บรรยากาศกำลังเย็นสบายครับช่วงวันที่1 มกราคมนะครับ <coughs> บริเวณ ตะพักหรือว่าที่เป็นเกาะนะครับริมตะพักนี่แหละครับก็ เอา ตะหนวดก็เอาต้นไม้มาปลูกต้น ดอกไม้นะครับตะไคร้ยังตลอดเส้นทางเลยครับ ก็ รอโอกาสที่ให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมานะครับที่สวยงามอยู่ครับ ครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปหวัดดี ป้าฝนนะครับ ฟังทั้งหุ่นครับเดี๋ยวผมตามไป ครับ ตลอดเส้นทางครับ ตะพักที่สองที่เป็นพื้นดินเดิมนะครับ เนี่ยแหละครับ เพิ่นก็ปลูก บ่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะครับ ครับ ก็เริ่มปลูกแล้วครับ ก็เริ่มสวยงามแล้วนะครับ ตลอดเส้นทางเลย ไปแล้วครับ พู้นนะครับ หมอลำ หมอแคน พาคุณนายเพิ่นไปพู้น ลอดใต้สะพานไปแล้วนะครับ ครับ จากนี่ก็ตลอดเส้นทางครับ มีพริก มีมะเขืออยู่ตลอดเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนครับว่ามันมีหยังแหน่ครับ เนี่ยแหละครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่านี่แหละครับ ต้นไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ มีช่วงหนึ่งที่ขาดน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ตำรวจได้กลับมาดูแลอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็น่าสิสวยงาม มีความเจริญเติบโตนะครับ น้ำก็สิบ่ค่อยขาดเนาะ มาเบิ่งฟังคุณนายนะครับ กับหมอแคนเพิ่นไปฮอดไสแล้ว มาอยู่ใต้สะพานครับตอนเนี้ย ฮอดสะพาน สะพานข้าม ก็สำหรับสะพานครับ ผมก็เดี๋ยวอีกจัก 2 เดือนครับ ให้น้ำลดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ผมสิเฮ็ดสะพานอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งพู้นครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสิเล่าให้พี่น้องช่องตาหลวยได้ติดตาม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
เรากำลังนั่งเรือ
ครับ
สบายๆ ชมอากาศชม
เป็นไดป้าฝน
มาชมสุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศมาพายเรือด้วยกันนะคะ บรรยากาศดีวิวสวย
ครับ <laughs> ขากลับ
ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ
เอาไป
ครับ ฝั่งนี้ หลังจากสะพานไปนี่ ลมมันสิตีไปทางหุ้นครับ ก็บ่ค่อยได้พายเนาะ น้ำมันให้ลมตีไปเลย ก็ได้เป็นการพักในตัว เอ้า <laughs> เฒ่าแก่ให้ เป็นจั่งใดฟังกัน
โอ้ย บ่ต้องมาได้
อึ๊บ ครับ หายไปแล้วครับ เถ้าแก่ไฮ่สาขา 4 โอ้ โอ้ เลิกปานใดบ่หัน เลิกปานใดเนี่ย เลิกปานใดเนี่ย
บ่เลิก
ถึงบ่ ยังถึงบ่ ถึงอยู่บ่ ครับ น้ำเริ่มลดนะ
นี่ นี่ นี่
หม่องนี้มันตื้นกว่าหมู่เนี่ย หม่องนี้มันตื้นกว่าหมู่
ครับ ครับ หลังจากนี้ไปก็สิเลิกลงไปเรื่อยๆ ครับ ประมาณน้ำก็เหลือประมาณสัก 6 เมตรตอนนี้ครับ
จ๋า พ่อไม่ไหวแล้ว
ครับ มาฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ก็คุณประฝนนะครับ คุณนายเพิ่นอยากล่องเรือเนาะ อยากถ่ายรูปสวยๆ ผมก็เลยจัดให้ครับ
ปล่อยไว้ให้ก็ได้อยู่หั่นแล้ว
ก็เลยจัดให้ ก็เลย อ้าว ฮอด พายเรือกลับมาแล้วครับบัดนี้ ขึ้นได้บ่ล่ะ ขึ้นได้บ่ล่ะ มาขึ้นฝั่งพี้เหรอ เนี่ย ขึ้นพี้ ขึ้นพี้
เอาแล้วมันสูงไง
ฮะ จับนี่เลย จับพยุงเอา
อ๋อ มันจะได้แบบว่าวิวสวย
ฮะ
เอาได้ นี่แหละเว้ย
ได้ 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 เอา ไอ้เกม เกม จับมือ จับมือประฝน ครับ
เหยียบแล้ว เหยียบส้น เออ
เออ เอาดันไว้ ดันไว้
ดึงไม่แห้งเลยหน่อย เออ
ครับ
กูเดี๋ยวบาดเลย กูสิปล่อยถิ่มเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยอันนั้นน่ะ เอาออกไปอันนั้นน่ะ
โอ้ย
ลืมข้าวเดี๋ยวฮอดแค้นอันคุณเลย เอาลุกขึ้นไปเหยียบ
โอ้ คลิปนี่สวยขนาดเลย กูตาย ตาย ตาย กูตาย
โอ้ย
เอา หมอลำ
เหยียบเลย เจ้าเหยียบ
หมอแคน
เออ ไป เอา เอา
เอา ป้าฝน
ไม้ไผ่ไหม เอาไหม
ครับ
ไม่ไผ่
ครับ ป้าฝนก็ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นเรือเป็น เอา สวัสดีครับป้าฝนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นจังไดครับ รู้สึกจังได
พอลงเรือกับหมอแคนนี่ บรรยากาศดีมากนะคะ ไม่อยากขึ้นเลยนะคะ
อยากลงไปอีกบ่
อยากขึ้น อยากลงไปอีก บรรยากาศเย็นสบายนะคะ
โอ้ หมอแคนหงายท้องไว้คนนั้นเลย
บรรยากาศ
เคยหงายมาแล้ว
ครับ
ขุดโคกหนองนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ บรรยากาศ น้ำก็ใสเนาะ
บางคนก็ว่า
ลมพัดวีวี
ถ้าเฮ็ดขนาดนี้ มันบ่แม่นเศรษฐกิจพอเพียง มีคนโจมตีหลายครับ ก็ผมก็เลยคิดว่า คันเฮ็ดหลายปานนี้ มีคนคอมเมนต์เข้ามาในช่องอาการประกรณ์ครับ
ค่ะ
ว่า โอ้ ลงทุนหลายขนาดนี้ ยามใดสิได้คืน
บ่เกี่ยวกัน
บาดนี้มันสิเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้บ่ ตามหลัก
ปรัชญา
ปรัชญาของไอ้ในหลวง ร.9 นะครับ
ในหลวง ร.9
ครับ ก็เลยว่า อันนี้ความพอเพียงมันอยู่นำบุคคลนะครับ
ใช่ คำว่าพอเพียงนี่ก็คือ พอเพียงของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกัน
แม่นครับ อาจารย์
นะคะ
แม่นครับ
ตามฐานะของตัวเองนะคะ อันนี้ก็เราก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือมีโคกด้วยนะคะ สำหรับปลูกพืชผักนะคะ
ครับ
แล้วก็หนองก็คือเลี้ยงปลากินนะคะ
ครับ
แล้วก็ตามริมรั้วก็อาจจะปลูกผักปลูกอะไร เราก็จะเซฟค่าใช้จ่ายไป ตอนแรกมันอาจจะลงทุนสูง แต่ว่าการลงทุนนี่เราไม่จำเป็นจะต้องทำ บางคนก็อาจจะค่อยๆ ทำก็ได้ อย่างนี้นะคะ
ตาม
ปรับค่อยๆ ปรับ
ครับ ค่อยๆ มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยนะครับ ตามฐานะของเจ้าของ
ใช่
ครับ ที่เอาเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างบ่ได้บ่ได้หรอกครับ
เป็นต้นแบบ
ต้นแบบก็
เป็นต้นแบบ
เอาเป็นต้นแบบลักษณะการเฮ็ดนะครับ อย่าสิคิดว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงต้องเฮ็ดแบบนี้ มันบ่แม่นครับ
ใช่
อันนี้ผมเฮ็ดนี่บ่ได้หวังว่าสิมีกำไรหรือหยัง คือต้องการเฮ็ดคือ
เพื่อว่า
เพื่อว่าความสุขบั้นปลายชีวิต หรือว่าสิมีการเสริมเติมแต่งขึ้นไปว่าถ้าเผื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นรายได้ ก็อันนี้ก็คือเป็นผลได้ซะเนาะ
ใช่ เป็นจุดเช็คอินของ
ครับ
เวลาแขกไปไทยมาผ่านมาอาจจะแวะชมแวะถ่ายรูปก็ได้นะคะตอนนี้เรากำลังเพิ่งเปิดปีแรกเนาะ
ครับ
น้าหลวยเนาะ
ครับ
ต่อไปถ้าเป็นต่อๆ ไปก็อาจจะเห็นดอกไม้สวยๆ ต้นไม้สวยกว่านี้
นี่แหละครับ ครับ นะคะ ตามนี้ครับ ครับ
อันนี้ก็อาจจะเห็นรีสอร์ทเล็กๆ ใครผ่านไปผ่านมาไม่มีที่พักอาจจะแวะพักก็ได้นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
ได้ใช่ไหมลุง
โครงการ
ครับ ก็ติดตามความเปลี่ยนแปลงของโคก
ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ครับติดตามความเปลี่ยนแปลงของโคกหนองนาตาหลวยต่อไป
ต้องขอขอบคุณครับ ทุกคนที่กำลังชมอยู่ขณะนี้ โดยเฉพาะอาจารย์ที่เสียสละเวลา
โอ้
มาให้กับทางรายการของเรา โคกหนองนา ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าเป็นรูปแบบในการเอาไปเป็นแบบอย่างนะคะ ว่าเราจะทำแบบนี้ อาจจะทำเล็กทำน้อยก็แล้วแต่ฐานะหรือตามอัตภาพของแต่ละคนนะคะ
ครับ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับผม
ของรายการ
ช่องตาหลวยพาเพลิน
อาจารย์รำใส่แขนได้ไหม ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ช่อง ไม่ได้ ช่องตาหลวยพาเพลินครับ
ช่องตาหลวยพาเพลิน ขอให้
ชอบสนุก
กดไลค์กดแชร์นะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ให้มียอดวิวสูงๆ
ขอบคุณครับ นะคะ ขอบคุณครับ ป้าฝนครับ
ค่ะ
อาจารย์ชำนาญการเนาะ
สวัสดีค่ะ
พิเศษอยู่ที่
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีค่ะ
โรงเรียน
บ้านหมาก
บ้านหมากแข้งครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ช่องตาหลวยพาเพลินครับ
บ๊ายบาย